ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanisorn เล่าเรื่อง Channel ก่อนจะไปชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องตำนานผีพรายน้ำ ผีพรายส่วนใหญ่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในน้ำมากกว่าบนบก เชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กสุดตามลำดับของดวงจิตวิญญาณที่สามารถปรากฏให้รับรู้ได้ คือ พรายภูตผีปีศาจ ส่วนใหญ่มักมีที่มาจากการหมักหมมของซากพืชหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ดวงจิตวิญญาณนี้มักแสดงตนมีลักษณะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว เป็นดวงไฟเรืองแสง มักปรากฏตัวตอนเวลา 6 โมงเช้า เที่ยงวัน 6 โมงเย็น และเที่ยงคืน มักอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด เมื่อจับเหยื่อได้จะเอาร่างเหยื่อที่ไร้วิญญาณเป็นร่างของตน ผีพรายส่วนมากจึงมักปรากฏร่างเป็นผู้หญิง นางไม้บางทีก็จัดเข้าพวกผีพรายได้เช่นกัน เช่น พรายตะเคียน พรายตานี เป็นต้น หรือแม้แต่ผีทะเลหรือผีน้ำ ก็จัดเป็นพรายด้วยเช่นกัน เช่น พรายทะเล พรายน้ำ แต่ว่าพรายน้ำที่เป็นฟองผุดๆ ขึ้นจากน้ำนั่นเป็นคนละอย่างกัน นอกจากนี้ในเรื่องขุนช้างขุนแผนยังปรากฏผีพรายด้วย คือโหงพราย แต่ในเรื่องขุนช้างขุนแผน คาดว่าน่าจะเป็นผีผู้ชายมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องตำนานผีพรายน้ำ สำหรับคลิปนี้เราเล่าสั้นๆ นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วย หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง KANISORN Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ อีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม